สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับคืนวันเสาร์ 3 ทุ่มสำหรับคืนนี้ก็จะมาต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วเราจะยกระดับจากสมถะขึ้นสู่วิปัสสนากันเพราะอะไรเพราะว่าที่พูดว่ายกระดับเนี่ยนะก็คือ ที่ผ่านมาเราทำแต่วิปัสสนากันอย่างเดียวเอาความสุขก่อนนะเอาความนิ่งเอาความพร้อมจะรู้นะแต่ สมถะเนี่ย มันคือการสงบจากกิเลสหยาบๆนะแต่ยังไม่ใช่ เป้าหมายที่แท้จริงแบบพุทธเป้าหมายที่แท้จริงแบบพุทธนะคือทำวิปัสสนาวิปัสสนาคือรู้ตรงตามจริงว่ากายนี้ใจนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนนะครับแล้วก็การยกระดับจากสมถะขึ้นสู่วิปัสสนาก็คือการยกระดับจากสงบว่างเฉยๆนะให้กลายเป็นว่างอย่างรู้ ว่างอย่างเข้าใจ แล้วก็ว่างอย่างพร้อมจะวางจริง นะ ถ้า ไปได้ถึงวางจริง ความหมาย นะ คือเป็นพระอรหันต์นะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราจะค่อยๆทำความเข้าใจร่วมกันนะว่า ไม่ใช่ จะเป็นสิ่งที่บอกว่าไกลตัวอีกกี่ชาตินะฮะแต่ ไกลจากใจเรา อีกกี่ ระดับของความเพียรอีกกี่ระดับของ ความสงบอีกกี่ระดับของความตื่นรู้นะ แทนการคิดอะไรแบบเป็นชาติชาติแทนการคิดอะไรแบบมองไม่เห็นว่านิพพานหน้าตาเป็นยังไงนะ